มาแล้วตอกแล้วตอกแล้วทุกคน Oh my god ค่ะ ชีวิตแบบไหน และเพชรฉันก็มาถึง 161 หลังจากพยายามดิ้นรนทุกข์ทรมานมาอย่างเนิ่นนานนะคะ ผ่านไปแล้ว 76 โรมันก็ไม่ยอมออก เพราะฉะนั้นเราจะสุ่มใน 3 2
ไม่ได้ดูเลย
1
ไม่ได้ดูเลย
อ่ะเอาเหรอเอาแบบนี้ CEA โอ้ยมัน not responding อ่ะ มันค้างอ่ะ
The Bluetooth device is ready to pair.
ถามดาที่
Hello.
โอ้ยจบซะดี ในที่สุดฉันก็ได้กำเนิดวานอน
Just let me know. But I do have quite the backlog of commissions at the moment, so even if you
ฉันได้พักผ่อนแล้วค่ะ sleeping ค่ะ จบนอนแล้วกูนอนแล้ว บ๊ายบายทุกคน
คือมันต้องเกริ่นก่อนว่า คือก่อนหน้าเนี้ย แม่งแบบจะเป็นบ้าทุกคน คือมานั่งเล่นเกมการ์ดจนเวล 15 เจ็บคือเป็น AR 60 แล้ว แล้วสำรวจพื้นที่นั้นละ 100% แล้วคือเล่นจนบอกได้เลยว่า คือขัดสนทางเพชรมาก คือเป็นวิกฤตทางเพชรมาก คือกว่าจะออก คือเล่นตัวมาก กินก็หลุดเรทว่าออกซิโลเนนการันตีทุกคน โอ้ยจะเป็นบ้า สรุปรวมๆกัน 160 150 กว่าโล แม่งเอ้ย ไปนอนค่ะ ไปพักผ่อนเนาะ จบ